บทที่ยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่ง แน่นอน ภาสุธาตอบ มันอยู่ตรงไหนครับ ผมอยากเห็นจัง ผมถามด้วยความตื่นเต้น เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ขอให้ฉันอธิบายหลักการให้จบก่อน แล้วฉันจะบอก เธอพูด ได้ครับ ขอโทษที ผมใจร้อนไปหน่อย ผมพูด คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้ ซึ่งที่จริงก็ยังไม่เคยมีใครเลยนอกจากเธอ ถ้าปรารถนาจะรู้เรื่องราวของใคร ก็สามารถไปสัมผัสที่แท่งผึกแก้วใสบริสุทธิ์ของคนคนนั้นได้ เธออธิบายต่อ ถ้าอย่างนั้นผมก็สามารถรู้อดีตของทุกคนบนโลกได้นะสิครับ ผมถาม ใช่ แต่ฉันไม่อนุญาต ฉันจะอนุญาตให้เธอรู้ได้เฉพาะเรื่องราวของตัวเธอเองเท่านั้น เพราะการต้องรู้เรื่องราวผู้อื่นแบบเข้าไปเห็นทุกแง่ทุกมุมของเขา นั่นถือเป็นการเสียมารยาท ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง เนื่องจากทุกคนล้วนมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการปกปิดเก็บไว้เป็นส่วนตัว หรือพูดแบบทั่วไปคือ ทุกคนล้วนเคยทำเรื่องไม่ดีไม่งาม ไม่เหมาะสมมาทั้งสิ้น เพราะทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญ เป็นที่เคารพยกย่อง เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เป็นบุคคลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆให้กับโลก หรือเป็นบุคคลที่คนทั้งโลกให้ความศรัทธา พวกเขาทุกคนล้วนเคยมีประสบการณ์ ด้านที่ไม่ดี ด้านที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ หากเธอเข้าไปเห็นบางสิ่งบางอย่างของเขา อาจทำให้เธอหมดความเลื่อมใสเขาได้ หล่อนอธิบาย อืม ก็จริงนะครับ ผมพูด แต่ถ้าเธอต้องการจะรู้อะไร ฉันในฐานะที่เป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่ ที่รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตัวฉัน เธอสามารถรู้ผ่านฉันได้ ฉันจะพาเธอไปเห็นเรื่องราวต่างๆได้ ซึ่งการมองเห็นผ่านฉัน จะมีข้อได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากเรื่องราวเดียวกัน แต่ฉันสามารถมองเห็นจากหลายมุมพร้อมกัน เพียงแค่เธอแจ้งความประสงค์ว่าต้องการรู้เรื่องใด เธอต้องการจะย้อนไปดูเหตุการณ์อะไรบ้างล่ะ ฉันจะพาเธอไปดู เธอเสนอ อืม ผมกำลังคิดว่าจะลองหาเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่น่าตื่นเต้นมาทดสอบสิ่งที่ภาสุธาเสนอ เอาเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เครื่องบินพุ่งชนตึกแฝดที่มหานครนิวยอร์กก็แล้วกัน ผมอยากเห็นตอนเครื่องบินกำลังพุ่งชนแบบ unseen เลยได้ไหมครับ ผมรีบเสนอเท่าที่จะนึกออกว่าอยากเห็นเหตุการณ์อะไร เพื่อทดสอบว่าสิ่งที่จะได้เห็นนั้นมีลักษณะอย่างไร ได้สิ เธอตอบ หลังจากที่เธอพูดจบ ก็ปรากฏลำแสงสีขาวเส้นเล็กๆพุ่งออกมาจากดวงไฟใหญ่ที่อยู่กลางโถง มันพุ่งตรงมายังศีรษะของผม ทันใดนั้นผมก็เห็นภาพปรากฏขึ้น เหมือนกับกำลังพาผมเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆสิ่งที่ผมเห็นคือกลุ่มพนักงานซ่อมบำรุงกลุ่มหนึ่งมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายกำลังเข้าไปทำงานในตึกขนาดใหญ่ โดยแบ่งออกเป็นสองทีม แยกออกไปสองตึก แล้วเริ่มทำงานกันตอนกลางคืนนั่นคือการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบางอย่างเข้ากับช่องลิฟต์ในทุกๆสองชั้นของตึกโดยเริ่มจากชั้นบนสุดก่อน นี่ไม่ใช่ภาพเครื่องบินชนตึกนี่ครับผมท้วงภาสุธา อ๋อ ฉันให้เธอเห็นภาพล่วงหน้าสองสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันนั้นต่างหากล่ะ หล่อนตอบทำไมต้องให้ผมเห็นภาพพวกนี้ด้วยพวกเขากำลังทำอะไรกันครับผมถาม เธอคิดว่าเขากำลังทำอะไรเธอถาม อืมเท่าที่ประมวลจากการดูสารคดีและจากในหนังดูเหมือนพวกเขากำลังวางระเบิดมีการเชื่อมสายไฟในแต่ละชั้นไว้แบบหยาบๆดูไม่เหมือนการติดตั้งอุปกรณ์แบบถาวรที่น่าจะต้องเรียบร้อยกว่านี้ ผมตอบเท่าที่ตาเห็นถูกต้องเลยภาสุธาตอบพวกเขาวางระเบิดเพื่ออะไรครับหรือว่าการก่อวินาศกรรมเครื่องบินชนตึกนี้มีการวางแผนร่วมกันกับทีมวางระเบิด ผมตั้งข้อสงสัย เก่งมากมีการวางแผนร่วมกัน ภาสุธาตอบแล้วทำไมเขาไม่วางระเบิดอย่างเดียวไปเลยไม่เห็นจะต้องเอาเครื่องบินมาชนให้ยุ่งยากผมถาม เธอลองคิดดูสิว่าทำไม ภาสุธาถามต่อ ดูมันแปลกๆนะครับ ทำไมพวกเขาก่อวินาศกรรมด้วยการจี้เครื่องบินมาชนตึก แล้วยังต้องวางระเบิดอีก ซึ่งไม่ใช่จะต้องแอบเข้ามาวางกันได้ง่ายๆระเบิดต้องเยอะแยะขนาดนั้นยกเว้น จะเป็นแผนที่ต้องการก่อวินาศกรรมตัวเอง ผมวิเคราะห์ ใช่แล้วเธอวิเคราะห์ได้เก่งมากฉันขอชมเชยเธอตอบ จริงเหรอครับผมแค่วิเคราะห์จากความน่าจะเป็นเท่านั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการวางระเบิดตึกตัวเอง แล้วมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับการก่อวินาศกรรม ผมเริ่มงงแล้วครับผมถาม บางครั้งสิ่งที่เขาต้องการให้เธอเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงซึ่งการสร้างภาพของเหตุการณ์ที่มีการถูกกระทำย่ำยีถูกรุกรานอย่างโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมเพื่อปลุกเราให้เกิดความเกลียดชังและเกิดความชอบธรรมหากจะดำเนินการโต้ตอบ เรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนจนยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจแต่สำหรับฉันฉันเห็นมันจากทุกด้านฉันจึงเข้าใจ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรพอจะเปิดเผยได้ไหมครับผมถาม ฉันสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน เรื่องนี้มีมือที่สามคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ฉันจะพาเธอไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นสักห้าเดือนก็แล้วกัน เพื่อเธอจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเธอเสนอ จากนั้นก็ปรากฏภาพของห้องประชุมห้องหนึ่ง น่าจะอยู่บนตึกที่มีความสูงพอสมควร เพราะฉากหลังของห้องประชุมเห็นเป็นตึกสูงอื่นๆที่อยู่เคียงข้างกัน ในห้องมีผู้ร่วมประชุมเกือบยี่สิบคน แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงด้วย อีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นนักธุรกิจใหญ่ และมีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ดูเหมือนทุกคนในห้องจะให้เกียรติเขาเป็นพิเศษ เหตุการณ์นี้คืออะไรครับ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมต้องการเห็นเลย ผมถามหลังจากพิจารณาภาพที่เห็นอยู่พักหนึ่ง ชายสูงอายุที่ดูภูมิฐานที่สุดนั้น คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุด แม้แต่ประธานาธิบดียังต้องให้ความเคารพเขา เพราะเขาเป็นผู้ที่ควบคุมระบบการเงินทั้งหมดของโลก หรือพูดง่ายๆว่า เขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตเงินตราของทุกประเทศเกือบทั้งโลก แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้ครับ ผมถาม เกี่ยวโดยตรงเลยแหละ ประการที่หนึ่ง เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายองค์กรการเงิน การธนาคาร และการค้าของโลกทั้งหมด และหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมประชุมอีกคนในวันนั้นคือ ผู้อำนวยการองค์การค้าโลก วาระการประชุมในวันนั้นถือว่าเป็นความลับสุดยอด นั่นคือแผนการที่จะปลดระวางอาคารเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ เนื่องจากค้นพบข้อบกพร่องบางประการด้านเทคโนโลยี การก่อสร้างตึกสูงขนาด หนึ่งร้อยสิบ ชั้น ซึ่งเวลานั้นยังพัฒนาไม่ถึง จึงมีแนวคิดที่จะสร้างใหม่ให้ปลอดภัยกว่าเดิม ที่จริงแผนปลดระวางตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นั้น ยังเป็นแผนในอนาคตอีก สิบ ปีข้างหน้า หรือในราวคศ สองพันสิบเอ็ด ถึงจะเริ่มดำเนินการ แต่ด้วยความจำเป็นที่ประจวบเหมาะ เพราะเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกซบเซา และวิธีกระตุ้นที่ดีที่สุดขององค์กรที่ผลิตเงินคือ การปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาล เพื่อนำไปทำสงคราม ซึ่งประเด็นหลังนี้เป็นความต้องการของรัฐบาลสหรัฐอยู่แล้ว ที่พยายามหาข้ออ้างในการเข้าไปยึดครอง แหล่งทรัพยากรสำคัญสำคัญของโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศอัฟกานิสถาน แต่จากการคำนวณค่าใช้จ่ายในการระเบิดตึกแฝด หนึ่งร้อยสิบ ชั้นทั้งสองตึกนี้ จะต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งเรื่องค่าดำเนินการ ค่าผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม และด้านอื่นๆอีกมากมาย แผนการระเบิดตึกจึงถูกนำขึ้นมาเป็นวาระในการประชุม แต่แทนที่จะเป็นการสั่งระเบิดแบบเปิดเผย กลายเป็นการระเบิดแบบลับ โดยสร้างสถานการณ์เพื่อโยนความผิด และเป็นข้ออ้างในการทำสงครามไปในตัว เธออธิบายสรุป โอ้โห นี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริง เท่ากับเขายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น ใช่ สิ่งที่เขาทำนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อองค์กรที่ผลิตเงินตรา เพราะอาคารเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ก็อยู่ในการดูแลของเขา เขาจึงไม่สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งกับชีวิต และทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น นี่จึงเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิด ที่ใครหลายคนตั้งข้อสงสัย แต่เธออย่าได้เผลอไปเกลียดชังพวกเขาล่ะ เพราะถ้าขืนเธอเกลียดชัง ไม่ว่าใครแม้เสี้ยววินาที เธอจะสูญเสียอิสรภาพทางจิตไปทันที ระวังให้ดีนะ ที่ฉันให้เธอเห็นภาพเหล่านี้ เพียงเพราะให้เธอรู้และทำความเข้าใจ แต่ไม่ได้ให้เธอตัดสินว่าใครผิดใครถูก ใครดีใครชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกลไกของจิตที่อยู่บนความไม่รู้ เพราะเขาไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาล้วนเป็นแค่สมมุติ แต่พวกเขากลับคิดว่ามันคือเรื่องจริง เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อรักษามันไว้ และความพยายามที่จะรักษามันไว้นี่แหละ คือบ่อเกิดแห่งความเสื่อมโทรมในร่างกายของฉัน ในฐานะที่เธอกำลังก้าวขึ้นไปเป็นรูปธรรมชั้นสูง ขอให้เธอมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ และมองด้วยความรักที่มีต่อพวกเขาให้ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เธอต้องทำในอนาคต คือทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจให้ได้ ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่เตือนสติ นี่ผมยังไม่ได้เห็นภาพการระเบิดในมุมมองแบบ unseen เลยนะครับ ผมแอบทวง นี่ยังไม่เรียกว่า unseen อีกหรือ เธอตอบ จริงด้วยสิ แต่ผมหมายถึงภาพแบบที่เป็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ